จัดไป ปะท่อก่อนเลย สิเอาไปเชื่อมข้อท่อ มันก็อยู่ในหลืบพุ้นเด้ ปูป่าปูดงเข้ามาเพีย หาซ่างตัวบัดทีนี้ ย้ายมาเชื่อมท่อให้ข่อยแหน่ เอามาฮอดแล้วก็ส่องหน้าส่องหลังส่องไป ได้ที่แล้วก็จวดจ้าดใส่เลย อีก พับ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  เอาเดียวเท่านั้นละ จี้ไปจี้มา หนาๆเลยเด้อ เอาก็จี้ไปเรื่อยๆของเรา แบบบ่ต้องห่วงอยู่เลยเด้อพ่อใหญ่ สิเปลี่ยนท่อใหม่อยู่เด้ แต่ก็เอานี่มาจี้ไว้ก่อน เพราะมันจำเป็นต้องใส่หนาๆ ไว้ก็บ่เสียหาย มันสนิมกินใกล้ขาดแล้ว ท่อมันยังดีๆอยู่เด้ บ่เป็นหยัง ใส่ได้ก็แล้วกันนะ แม่นบ่ล่ะ ก็มาตรฐานอยู่เด้ มาหาร้านเราบักโดน เนี่ย แล้วๆ บัดทีนี้ หาดีอยู่เด้ล่ะ เอาน้ำมาหดเด้อบัดทีนี้ โอ้ เข้าไว้พี่น้อง ไงชวนๆขึ้น แล้วก็มีเฮียนหาตัวบัดทีนี้ ไปวัยรุ่นกลับบ้าน ความสกปรกแล้วรับบ่ได้ มันออกซั่นตัว มีน้ำยาสลายคราบเนาะ KOKLA เด้เนี่ย ไอ้ดำเบิดขวดเลย บ่ต้องผสมน้ำเด้อ ใส่เพียวๆเลย ฉีดไปแล้วถ่าจักคราวหนึ่ง คราวเดียวนั่นล่ะ 10 ถึง 15 วิพอ หาแปรงมาขัดออก นี่ค่ะ มันสิเปียออกเลย แต่ว่าคูบึ้มๆออกอะ เออ สุดยอดอีหลี เดี๋ยวพอได้ลองก็เอาไปลองโลด 591 ขวด 100 แม่ น้องบีนี่ล่ะ เก่งหน้าติ๊กต็อกโลด ฉีดอีกรอบสอง ซ้ำๆๆ เพื่อความเงา อันนี้มันแม่นโครเมียมแม่นบ่ โครเมียมชุบหรือเปล่า หรือจะใช่ เออ เอาน้ำล้างออกโคตรใหม่ คนบ่สิคิดว่าเบียร์ท่อใหม่มาตั้ง บียังตกใจเนาะ ป๊าด ใหม่เอี่ยมอ่องมากเลย เพีย เบิ่งความใส ความเงา ความเหลี่ยมของมันเด้อ สุดคักอีหลี น้ำยาสลายคราบของ KOKLA เด้อ มักแฮง